กลับมาในช่วงท้ายรายการกับสรรหามาเล่านะครับในวันนี้อยากให้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับกับเรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจน ฟังแล้วมันเป็นเรื่องวิชาการที่จะทำยังไงให้ผูกพันในเรื่องของสถานศึกษา หรือแนวความคิดที่จะนำพาไปสู่การขับเคลื่อนถึงนโยบายแห่งชาติ การแก้ไขความจนในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรจิรวัฒน์พิรสันต์อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับศิลปะและการออกแบบหัวหน้าโครงการเลยนะครับมาคุยกับเราในรายการจะมาย่อยข้อมูลว่าวิชาการสู่การปฏิบัตินำพาแก้ไขการยากจนจะเป็นเช่นไรสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บวันนี้เป็นเกียรติมากๆอยู่กับมนเรศวรอีกแล้วแน่นอนว่าในเรื่องของภาคนโยบายตอนนี้รัฐบาลก็พยายามขับเคลื่อนเรื่องของการแก้จนให้กับพี่น้องประชาชนเราเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยเรื่องนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับ
คือการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับ เป็นนโยบายหลักของมหาวิทยาลัย และก็เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนะครับที่จะให้พี่น้องประชาชนมีความกินดีอยู่ดีขึ้น
ครับ
ครับ
มานะครับ ถ้าเราพูดในเรื่องของความยากจนเนี่ยมันคงจะพูดในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ครับ
มันคงจะเป็นเรื่องของ ความสุขเป็นเรื่องของสุขภาวะ
อืม ปากท้อง
เป็นเรื่องปากท้อง เป็นเรื่องความกินดีอยู่ดีอะไรพวกนี้ต่างๆขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็ทางหน่วยบพทนะครับ หรือหน่วยจัดการทุนในระดับพื้นที่เนี่ย ได้ให้มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยไปจัดการเกี่ยวกับความยากจนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
มีอยู่สัก 3-4 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่ 1 ก็คือว่าจะต้อง สอบทานคนจนว่าคนจนอยู่ที่ไหนบ้างในจังหวัดพิษณุโลก
กลุ่มเป้าหมาย
ครับ
ครับท่านเชื่อไหมครับว่าพิษณุโลกของเรามีอยู่ 14,000 ครอบครัว
เออ
มีคนจนอยู่ในระบบของเรา 52,000 คน
โอ
ทั้งหมด้ ในปีแรกขึ้นมานะครับ เราปูพรมสอบถามทั้งหมดเนี่ยครับว่าคนตรงนี้มีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
และก็เอาคนกลุ่มนี้เข้าไปอยู่ในฐานข้อมูลของเรา
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งฐานข้อมูลของเราเนี่ยเป็นฐานที่เอามาจากหลาย ๆ ฐานแล้วก็มานั่งวิเคราะห์ขึ้นมาใช้เวลาประมาณ
เออ
2 ปี เอาคนตั้ง
โอ้โห
50,000 คนเข้ามาอยู่ในระบบได้ จากนั้นนะครับเราก็มาดูว่าคนจนทั้ง 50,000 คนเนี่ย
ครับ
แยกประเด็นออกมาเนี่ยถ้าจะแก้ไขปัญหาความยากจนเนี่ย
อืม
มันจะมีสักกี่ประเด็นด้วยกันนะครับ
เออ
ประเด็นแรกก็คือเราเป็นเรื่องของ มิติทางด้าน สิ่งแวดล้อมนะครับว่า
ครับ
ครับ
บ้านเขาเป็นยังไง ไฟฟ้าเป็นยังไง อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของอาชีพ
ครับ
เออ
อาชีพของเราเนี่ยเขาสามารถจะประกอบอาชีพได้ไหมหรือถ้าไม่ได้เราต้องเสริมมหาวิทยาลัยต้องเสริมเข้าไป
ครับ อืม
ครับครับ
ครับ
ประเด็นที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมของเขาเนี่ยเขาใช้ถูกต้องกันไหมหรือว่า
ครับ
ครับ
เราจะต้องเสริมในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ
อา
ประเด็นที่ 4 เรื่องการศึกษา
ครับ
ครับ
เราอาจจะต้องส่งต่อบุตรหลานของเขาเข้ามาสู่ในระบบต่างๆขึ้นมา มีหลายมิติครับที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับความยากจน
ครับ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราทำทั้งหมด เราเรียกกันว่านวัตกรรมและเทคโนโลยีมีทั้งหมด
ครับ
64 นวัตกรรมซึ่งทำภายในปีเดียว
โอ้โห
โอ้โฮ
ใน 3 อำเภอครับคืออำเภอเนินมะปราง
ครับ
อำเภอบางระกำและอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกของเราขึ้นมา
ครับ อา
ทั้ง 3 อำเภอนี้ขึ้นมานะครับเราใช้นักวิชาการของมหาวิทยาลัย
ครับ
อย่างเดียวคงไม่ได้ เราต้องเอาเทคนิค เทคนิคพิษณุโลกของเราอาชีวะพิษณุโลกของเรา
ครับ อา
ครับ
พิบูลสงครามมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามมหาวิทยาลัยนเรศวรและก็มหาวิทยาลัยต่างๆที่เกี่ยวข้องมา
โอ้
เอาสรรพกำลังต่างๆเข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับ
ครับ
อันนี้คือกลายเป็นภาคีเครือข่ายที่ใหญ่
โอ้
เป็น
คือ
มากๆเลยนะครับ
ขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วใช้นักวิจัย
อืม
เป็นร้อยๆคนเลยนะครับที่ลงเข้าไป
ครับ
อ๋อ
ผมยกกรณีตัวอย่างเช่น
ครับ
ได้เลยครับ
ที่เนินมะปรางนะครับมีค้างคาวมากใช่
ฮะ
อืม
ไหมครับ สิ่งหนึ่งคือชาวบ้านเข้าไปเก็บมูลค้างคาวไม่ได้
ครับ
ใช่ครับ
เราจะต้องแก้กฎหมายเราจะต้องไปขอร้องทางกรมอุทยานต่างๆขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เปิดสัมปทานในเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
อ๋อครับ
อ้าว
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่1ใช่ไหมครับ
ผม ครับ
ครับ
เรื่องที่2เมื่อชาวบ้านเก็บขึ้นมาแล้วมูลค้างคาวจะเอามาทำไงต่อเราก็ต้องเอามาเป็นส่วนผสมนะครับโดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศไทย
อืม
ครับ
มาหาสูตร
ครับ
ขึ้นมาใหม่ว่าสูตรอันนี้จะใช้กับไม้ผลได้สูตรนี้จะใช้กับไม้ดอกได้
ปุ๋ยอัดเม็ดนั่นเอง
อืม
ครับก็เมื่อได้สูตรขึ้นมาแล้วมันจะอัดเป็นเม็ดได้ยังไง
ครับ
เราก็จะต้องใช้วิศวกรรมของเราสร้างเครื่องขึ้นมา
อา
เครื่องต้นแบบขึ้นมาอัดเข้าไปแล้วปรากฏว่ามันยังมีข้อบกพร่องเราก็ใช้ที่2ที่3จนกระทั่งมีอยู่4เครื่องนะครับ
ครับผม
ครับ
4เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องต้นแบบและ4เครื่องนี้เสถียรแล้วนะครับแล้วเราก็สร้างขึ้นมาจำนวน10กว่าเครื่องมอบให้กับชุมชนตอนนี้ชุมชนก็สามารถอัดเม็ด
ครับ
ปุ๋ยออกมาที่สำคัญคือชาวบ้านก็สามารถสร้างสูตรขึ้นมาเอง
ครับ
อีกจำนวนมากจากฐานตรงนั้นอันนี้ก็ทำให้เกิด
ครับ
อืม
นวัตกรรมขึ้นมาอันนี้คือ1นวัตกรรมใน64นวัตกรรม
คุณมีน1ปีกับ60 กว่า
คือ
ใช่ครับ
นวัตกรรม
งานเหล่านี้เนี่ยท่านผู้ชมคือที่อาจารย์เล่ามาเมื่อสักครู่สักประมาณ
เยอะไหม
3-5 นาทีเนี่ยอาจารย์พอท่านผู้ชมพอเห็นภาพของอาจารย์แล้วนะว่าไม่ได้ว่าจับเลื่อนลอย
ครับ
ครับ
มันมี target มันมีเรื่องของเป้าประสงค์ที่ชัดเจนแต่คราวนี้เมื่อสักครู่เองผมอยากจะสอบย้อนไปสักนิดนึงครับอาจารย์ว่าใน
อา ครับ
3-4 ด้านที่อาจารย์ทำการวิจัยเรื่องของ
อืม
50,000 กว่าคนเนี่ย 4-5 ด้านนี้พิษณุโลกเองมีปัญหาในด้านใดมากที่สุดความสุขหรือว่าอาชีพหรือว่าอะไรอาจารย์
อืม
เป็นเรื่องของเศรษฐกิจครับเป็นเรื่องของ
โอ้
อ๋อ
ปากท้องเศรษฐกิจ
ใช่ครับหนึ่งในนั้นคือพี่น้องประชาชนมีอยู่ หลายๆสาเหตุสาเหตุที่หนึ่งคือไม่มีที่ทำกิน
ครับ
อา
เป็นของตัวเองขึ้นมา
ชัดเจนชัดเจน
ครับ
เนื่องจากว่าบางส่วนติดป่าสงวน
ครับ
บางส่วนก็ติดที่ต่างๆขึ้นมานะครับ
ครับครับ คือไม่มีที่ของตัวเอง
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอาชีพอะไรอืม
ไม่มีที่ตรงเดียว ใช่ครับ
อืม
ประเด็นที่สองเป็นเรื่องของคนพิการ
ครับ
ครับ
เนื่องจากว่าไม่สามารถจะเข้ามาประกอบอาชีพได้กลุ่มนี้นะครับเราต้องใช้ลูกหลานของเขาเพื่อมาดูแลของเขาและ
อืม ครับ
ครับครับ
ก็สุดท้ายก็คือเป็นคนติดสุรา
ครับ
ติดไม่สามารถจะประกอบอาชีพได้ขึ้นมา
อันนี้เขาเรียกว่าทุกพลภาพหลายด้านด้วยกันก็ทุกพลภาพเรื่องร่างกายกับทุกพล
หลายๆด้านขึ้นมา
ครับ
ภาพเพราะเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เขาจัดการตนเอง
ครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวผมถามนิดเดียวอาจารย์กลุ่มหลังดูแลยากไหม
อา
ดู
กลุ่มสุราเนี่ย
แลยากทุกกลุ่มเลยครับแต่เราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าเกิดเราเขาเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้ขึ้นมาเราจะต้องผมยกกรณีตัวอย่างที่อำเภอบางระกำนะครับ
ครับ ครับ
ครับครับ
อำเภอบางระกำเนี่ยมีคนติดเหล้าจำนวนพอสมควร ผมก็เลยต้องใช้วิทยาลัยเทคนิคนะครับมาสร้างก่อสร้างขึ้นมาเอาคนกลุ่มนี้มาเป็นแรงงาน
อืม ครับ
เมื่อเป็นแรงงานเสร็จแล้วขึ้นมาเขาขุดหลุมได้เขาแบกไม้ได้เขาทำอะไรได้ขึ้นมาท้ายที่สุดเราก็ได้อาคารมาหนึ่งอาคารเป็นมอบให้กับทางโรงเรียนเข้ามาเป็นโร้งเพาะเห็ด
อืม โอ ครับ
นะขึ้นมา
อืมครับ
โดยใช้ช่างฝีมือเนี่ยมาเรียนรู้กับวิทยาลัยเทคนิคของเราขึ้นมา
ครับ
ครับ
เมื่อสร้างเสร็จขึ้นมาแล้วคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นแรงงานสำคัญให้กับผู้รับเหมาในชุมชนนั้น
ครับ
เอาไปใช้แรงงานไอ้อย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นการแก้ปัญหาให้กับคนที่ด้อยโอกาสขึ้นมา
ครับ
ปรับเปลี่ยนมี
เออ
ปรับเปลี่ยนนิสัยขึ้นมาครับ
กุศโลบาย
อาจารย์อย่างนี้ในส่วนของสิ่งที่อาจารย์ได้บอกคุณผู้ชมไปเนี่ยคือมันก็ต้องใช้เม็ดเงินน่ะเราเอาเม็ดเงินมาจากไหนในการแบบว่าทำนวัตกรรมต่างๆต่อยอดออกมาอย่างเงี้ยฮะ
เม็ดเงินมาจากหลายส่วนครับส่วนหนึ่งก็คือ
อืม
จากหน่วยทุนวิจัยขึ้นมาที่
ครับ
ครับ
จะลงไปนะครับอีกส่วนหนึ่งเราก็จะมอบส่งต่อให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบขึ้นมา
อืม
ยกกรณีตัวอย่างเช่น เราสามารถสร้างบ้านให้กับคนจนได้ประมาณ
ครับ
50 กว่าหลัง
โอ้เยอะ
โอ้โห
หน่วยนี้เอามาจากไหนครับหน่วยนี้ก็เอามาจากหน่วยที่ดูแลรับผิดชอบ
นะ ครับ
หรือบพท.หรือหน่วยพัฒนาสังคมอะไรพวกนี้นะครับ
อ่า
มาแตะมือกัน
ส่งต่อ
พมจ อ่ามีพม
มาแตะมือกัน
ครับมาแตะมือกัน
จมีกาชาดอะไรแบบนี้ที่
อ๋อ
ครับ
เขาคือมีงบตรงนี้อยู่แล้ว
เห็น
ใช่ครับ
ในการเข้าไปดูแลอืม
ภาพแล้ว อ๋อผมพอเห็นภาพแล้วก็คือจริงๆด้านหน่วยงานราชการพูดตรงๆนะฮะขาดเรื่องของ
เออ
Database
ถูกต้องรวมไปถึง
ใช่ถูกต้องครับ
แต่เนี่ย
แบบว่ากำลังคนแบบนี้ด้วยในการเข้าไป
อันนี้เป็นผม ถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐผมยิ้มเลยนะก็คือ
อืมครับ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์เราชี้เป้าเลยเราชี้
ใช่ดีนะอืม
ใช่ครับ
เป้าเลยอีกตัวหนึ่งอาจารย์ครับตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของเนินมะปรางแล้วก็บางระกำใช่ไหมฮะเมื่อสักครู่นะฮะตอนนี้ผมขอพักไปเรื่องหนึ่งหลังไมค์
ครับ
เราคุยกันเรื่องของตลาดเด็กดอยที่ผม
อ่า
ครับ
กล่าวอ้างไปเมื่อสักครู่อาจารย์ก็บอกว่าไปแต่เหมือนกัน
มันอยู่หนึ่งในโครงการไหมอาจารย์
อันนี้ผมอยากทราบเพราะมันเป็นเรื่องของชาติพันธุ์เรื่องของพื้นที่ห่างไกลอันนี้อยู่ในหมวดไหนอาจารย์
อืม
เป็นเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวนะครับส่วนหนึ่งขึ้นมานะครับเหตุเกิดจาก
ครับ
ที่บ้านล่องก้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้คุยกับครูเทียนนะครับเมื่อก่อนที่อยู่ตรงนั้นว่า
ครับ
เราจะทำยังไงให้กับนักเรียนของเขามีรายได้ขึ้นมา
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือจะต้องเอาผลผลิตของเขาเอามาขาย
ครับ อืม
ก็เลยเอาผลิตภัณฑ์จาก
อ๋อ
พ่อแม่เขานะครับให้เด็กมาขายในวันเสาร์
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่
อาทิตย์ขึ้นมา
เห็นภาพ
า
แล้วก็เลยเรียกตรงนั้นกันว่าเด็กดอยแต่เริ่มมาจากคนในชุมชนกับครูที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
เด็กดอย ครับ
พอไปมาปรากฏว่าปัจจุบันนี้เด็กปลูกเอง
ครับ
แล้วก็คิดเงินเองแล้วก็เอา
ทำเอง
คือ
มาขายเอง
ตอนนี้โฟลว์แล้ว
อืม
โฟแล้วครับ
เพราะว่าถ้าเกิดใครนะฮะที่ไปเที่ยวตอนตลาดเด็กดอยปีซีซั่นแรกๆที่คุณณเดชน์มา
ครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่ามีข้าวผมขอใช้คำนี้ข้าวมง
อ่
ครับ
จะมีฟักมงจะ
า ถูก
ใช่ครับ
มีก็มีของก้านฟักมงอ่ะยอดอร่อยอร่อยที่เป็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน
ต้อง ฟักแมว
ใช่ครับ
ฟักแมวขอเรียกฟักมง
ใช่ครับ <laughs>
นะฮะแล้วเหล่านี้เองเนี่ยก็จะเป็น
<laughs> ครับ
ของผลิตภัณฑ์พื้นฐานจนปีหลังๆถ้าท่านผู้ชมมาดูนะจะมีการเขาเรียก
อ่า
evolution
ใช
ครับ
่
fusion ก็มีเ
ครับ
มีสตรอเบอรี่มีการทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดขึ้นมาแล้ว
อา ข้าวอะไรครับข้าวหมวนโมจิอ่ะ
อ่า
ครับ
เป็นงาเหล่านี้เองเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าอาจารย์ขับเคลื่อนคือจุดไฟแล้วมีภาคธุรกิจภาคเอกชนอย่างพี่พีมาแตะ
ครับ ครับผม
ครับ
มือด้วย
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
โฟลว์เลย
คือมันร่วมมือ
ครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
ร่วมใจกันทำออกมาให้เกิดเป็นรูปธรรมแบบนี้นะฮะคุณ
ครับ
ตอนแรก
ผู้ชม
คุยประเด็นตอนแรกผมยังงงว่าอาจารย์จะเอาวิชาการไปแก้ไขในชุมช่นได้เช่นไร
อืม ใช
ใช่ครับ
พอเห็นภาพแล้วท่านผู้ชมนะ
เออเดี๋ยวถามอีกคำถามหนึ่งได้ไหมผมอยากถามว่าในการต่อยอดอีก50,000กว่ารายชื่อที่อาจารย์ได้บอกไปเนี่ยในอนาคตมันคิดว่าจะหมดไปไหมกับความยากจนที่อาจจะเกิดขึ้น
ว่า เชิญครับเชิญ ครับ
ที่จริงแล้วครับความยากจนเนี่ยมันเป็นวิถีไปละ
ครับ
มันก็อยู่กับเราขึ้นมาที่จริงแล้วคนไทยของเราเนี่ยไม่ได้
อ่า
จนแบบไม่มีจะกิน
จนจะไม่มีอะไร
อ่า
แต่มันยังมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
ครับผม
มีการแบ่งปันกันอะไรขึ้นมานี้นะครับแต่ที่สำคัญคือรัฐบาลอยากทราบว่าคนจนเนี่ยอยู่ตรงไหนแก้ตรงไหนเขาจึงเรียกกันว่าเบ็ดเสร็จและแม่นยำดังนั้นจากนี้ไปขึ้นมาจะให้
ครับ
ทางทีมวิจัยขึ้นมาจะต้องเบ็ดเสร็จแล้วให้ได้ปี
ครับ
2570 คนในจังหวัดพิษณุโลกต้องหลุดพ้นจากอีตรงนี้ขึ้นให้ได้ขึ้นมาครับ
อาจารย์ผมถามนิดเดียวในฐานะถามแบบแทนพี่น้องประชาชนในเรื่องของข้อมูลทั้ง
ครับ อืม
50,000 กว่าคนเนี่ยมันจะมีคนที่เขาหลุดพ้นไปแล้วบางส่วนก็คือ
อ่า
ครับ
เรียกได้ว่าสบายตัวละ
ครับ
ครับ
กับตัวเลขใหม่ที่เกิดขึ้นจากภาวะสังคมในปัจจุบันที่แปรผันไปในทุกๆปีอาจารย์ว่ากลมๆ
อืม ครับ
50,000 เนี่ยจะมีสวิง 40,000 30,000 50,000 อยู่อย่างนี้ไหมฮะ
อ่ามีไหมฮะ
มันก็มีอยู่อย่างเงี้ยแหละครับมันก็สวิงแต่เราก็จะรู้ว่าเราจะหาทางแก้ไขปัญหายังไงขึ้นมาอย่างน้อยขึ้นมานะครับคนไทยเราคนจะไม่แก้ไขปัญหาโดยการแจกเงินอย่างเดียวแต่มันมีหลาย
ครับ อืม ครับ
ผมชอบผมชอบผม
มิติ
เออ
ชอบ
หลายมิติเราสร้างอาชีพได้เราเอาส่งต่อข้อมูลไปยังหน่วยต่างๆได้
ครับ อืม
ครับ
เราส่งให้คนจากที่ต่างๆมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อย่างน้อยก็ทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขเราก็สามารถทำได้หลายๆมิติ
ครับ อืม
แล้วก็ภาคของมหาวิทยาลัยก็อาจจะต้องใช้สรรพกำลังทางวิชาการเข้าไปช่วยเหลืออย่างที่เห็นอยู่นะ
ครับ ครับผม
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นครับ
ที่จริงชอบมากๆเลยกับคำว่าเครือข่ายเวลาที่อาจารย์เขาจะทำอะไรเนี่ยเขาไม่ได้อิงแค่คำว่ามหาวิทยาลัยนเรศวรอย่างเดียว
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
คือเขามีเครือข่ายไปถึงมหาวิทยาลัยอื่นๆ
ครับ
มันมี brother มันมีการจับมือกัน
วิทยาลัยอื่นๆเออ
ครับ
มีการ
ครับ
MOU กันเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าเมื่อมีเจตคติแนวเดียวกัน
อืม
ครับ
มาช่วยกัน
ดี
ครับ
เพราะเป้าหมายคือปลายทางความสุขพี่น้องประชาชน
เลยครับ ผมมองไปถึงแบบจิตอาสากองอาสาต่างๆที่เขาเข้าไปพัฒนาพื้นที่อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีนักศึกษามีประชาชนมี
ครับ ครับ
ครับ
ภาคีมีผู้จัดการในพื้นที่ร่วมกันขึ้นมา
อืม
มหาวิทยาลัยคงจะอยู่โดดๆเดี่ยวๆไม่ได้แล้ว
ครับ
อันนี้
ต้องไป
ชื่นใจ
ครับ
อาจารย์ครับผมชื่นใจเอาตรงๆเลยคือในฐานะคนนอกผมก็คนนอกจากมหาวิทยาลัยถ้ามองเข้าไปเนี่ยอย่างแรกคือเหล่าคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
เขามีมันสมองอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ในการทำงานวิจัยต่างๆเนี่ยที่จะละลายออกมาทรงสู่ชุมชนเนี่ยเหมือนปิดทองหลังพระ
ครับ
ครับ
หลายๆครั้งเราไปเจอแล้วก็บอกอ้าวนี่มนเหรอ อ้าวนี่มนเหรอแต่เนี่ยการขับเคลื่อนเหล่านี้เองถ้าจะเห็นเป็นความสุขภาคใหญ่ท่านผู้ชมต้องติดตามแล้วเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์มาร่วมรายการ
ใช่ครับ
ครับผม
บ่อยๆอาจารย์ท้ายที่สุดนี้ครับฝากถึงพี่น้องประชาชนหน่อยว่าในหน่วยงานคลังสมองอย่างเราที่จะลองลงไปแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องประชาชนโฟกัสพิษณุโลกเนี่ยต่อไปเรามีทิศทางเช่นไรจะขับเคลื่อนในอนาคตครับ
เชิญเลยครับ
อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าถึงแม้เราจะเป็นหน่วย ทางวิชาการขึ้นมาเราไม่ทอดทิ้งประชาชนนะครับเรายังต้องทำงานต่อไปอย่างหนักนะครับแล้วก็อย่างน้อยก็ทำให้พี่น้องประชาชนนะมีความกินดีอยู่ดีมีอาชีพเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะตกไปถึงบุตรหลานของท่านที่จะต้องยกฐานะขึ้นมา
ครับ
เพื่อให้ประเทศของเรานะครับไป ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ไปความเสมอภาคซึ่งกันและกันขึ้นมาอันนี้ครับคือเป้าหมายของนักวิชาการ
ครับ
ครับ
หนึ่งในนั้นของมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราเนี่ยก็อยาก จะมีความรู้สึกว่าเราได้ทำบุญร่วมกัน
ครับ
มันทำงานกับชีวิตกับมนุษย์ของเรานะครับ
โอ้ชื่นใจอาจารย์
ครับผม
มีความตั้งใจของพวกเราที่
ครับ
ตั้งใจจะทำนะครับเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนทั่วไปครับ
ชื่นใจครับโอ้โหอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณ
มากครับ
ครับ
มากๆเลยนะครับ
เปิดสมองมากๆเลยเปิดสมอง
สวัสดีครับ
ติดตามโครงการดีๆนะฮะของมหาวิทยาลัยนเรศวรกันได้ใหม่นะเชื่อว่าก็จะมีทั้งนวัตกรรมดีๆงานวิจัยดีๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับแล้ววันนี้ขอบคุณด้วยสำหรับน้องๆนะฮะ
มากเลยครับ ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะฮะที่เดินทางมาร่วมดูงานกับพวกเรานะโบกไม้โบกมือสักนิดนึงนี่คือ
กำแพงเพชร ครับ ครับผม เขายังอยู่กับเรานะฮะและนี่
นักสื่อในอนาคตนะฮะ
นักสื่อสารมวลชนในอนาคตครับจะอยู่เบื้องหลังและทำงานให้เราต่อไปในอนาคตนะฮะก็ฝากกันไว้นะครับกับรายการห้องนั่งเล่าพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับเราทั้งหมดต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ